สวัสดีทุกคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมารีวิว 1 ใน 3 ตัวละครล่าสุดนะครับจากตู้เทศกาลคริสต์มาสปี 2023 เนาะนั่นก็คือกิมจอนะครับกิมจอในเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ใหม่ที่สุดนะครับแล้วก็เป็นเวอร์ชันที่มีความสามารถที่ดีมากๆสำหรับสายฟาร์มนะครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวตัวละครของเขากันนะก่อนอื่นเดี๋ยวเราเริ่มจากการดูข้อมูลตัวละคร ability ต่างๆแนะนำการเล่นต่างๆของเขากันก่อนนะครับสำหรับกิมจอในเวอร์ชันนี้นะครับแน่นอนตัวละครของเขาเนี่ยยังคงเป็นเผ่าอารันคาแล้วก็เอสปาดาเหมือนเดิมนะครับเวอร์ชันนี้มาเป็นตัวละครรูปแบบสีส้มนะสาย skill นะครับจะเน้นค่า SP เป็นหลักค่า SP เนี่ยอยู่ที่ 852 หน่วยที่เลเวล 200 นะครับนอกจากนี้กิมจอยังเป็นผู้สังหารควินซี่อีกด้วยตัวของเขาเนี่ยจะตีควินซี่ได้แรงขึ้นนั่นเองในส่วนของลิงก์นะครับอันนี้เป็นลิงก์แบบยกระดับนะครับนั่นก็คือความแรงของ skill เนี่ยบวกสูงสุดในเกมณตอนนี้เลยนะครับอยู่ที่ 35% เนาะซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดนะครับยกระดับจาก 25 ที่มันสูงสุดเนี่ยมาถึง 35% เลยทันทีนะครับแล้วก็ในส่วนของคุณสมบัติท่าโจมตีของกิมจอนะครับกิมจอจะเป็นรูปแบบการโจมตีสีแดงหรือก็คือการโจมตีระยะประชิดนะครับนอกจากนี้กิมจอนะครับทุกการโจมตียังมีโอกาสทำให้ศัตรูติดลูกกินได้อีกด้วยส่วนถ้าไม่ตายเนี่ยศัตรูติดลูกกินได้ 100% เลยนะครับ ในส่วนของ passive ที่กิมจอได้รับนะครับก็จะมีในเรื่องของความกว้าง skill เนี่ยเพิ่มขึ้น 20% ถือว่าเป็น ability ที่ดีมากสำหรับสาย skill นะทำให้คุณเล่นง่ายขึ้นเล็ง skill ได้ง่ายขึ้นนะครับหลบฉุกเฉินบวก1ครั้งเนาะยกเลิกการ์ดศัตรูด้วยนะครับศัตรูไม่สามารถการ์ดการโจมตีของกิมจอได้นั่นเองและก็ในส่วนของ ability ที่กิมจอได้รับนะครับในส่วนของความแรง skill เนี่ยอันนี้ตัดทิ้งไปนะเพราะว่าลิงก์นะครับมันจะมาอยู่ในส่วนนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดนับเป็น ability โดดๆเนี่ยความแรง skill ไม่มีนะครับได้ในเรื่องของความแรงถ้าไม่ตายมาแทนนะความแรงถ้าไม่ตายเนี่ยได้ถึง 40% แล้วก็ติดลด cooldown skill ให้คุณด้วย 12% นะครับตัวละครของกิมจอเนี่ยลิงก์เป็นเพิ่มความแรง skill เนาะมันไม่มีลด cooldown นะครับเขาก็เลยใส่ลด cooldown มาให้เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้วน skill ทันนั่นเองนะครับและที่ผมบอกว่ากิมจอเป็นตัวละครดีมากๆสำหรับสายฟาร์มก็ตรงนี้เลยนะทุกคนกิมจอนะครับสามารถ drop น้ำหอมเล็กนะครับ10 ขวดสำหรับสีม่วงได้เลยนะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับยกระดับจากการ drop เพียงแค่5 ขวดเป็น10 ขวดนะครับทำให้คุณเนี่ยประหยัดตั๋วในการลงเล่นได้เยอะเลยเนาะเพราะว่าคุณ drop ทีนึงโอ้เพิ่มมากมายนะครับ ability นี้ไม่ซ้อนทับนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆใช้กิมจอกันหลายๆคนเนี่ยก็จะ drop เพิ่มเข้าไปได้นั่นเองเบิ้ลฮิตความแรง skill บวก1นะครับเมื่อศัตรูติดสถานะปกติเนาะติดลูกกินจากกิมจอเนี่ยติดนานขึ้น2วินาทีนะครับเพิ่มโอกาสให้ตัวละครสีม่วงนะครับติดสถานะปกติได้ง่ายขึ้นนั่นเองเนาะ ทีมปาร์ตี้นะครับ ability นี้ส่งผลทั้งทีมและปาร์ตี้เนาะทีมของเรารวมตัวเราด้วยนะครับอารันคาสีส้มสร้างความเสียหายใส่ตัวละครที่ติดสถานะปกติอยู่เนี่ยแรงขึ้น 40% นะครับแล้วก็เพิ่มความเสียหายให้กิมจอด้วยนะสำหรับกิมจอที่โจมตีใส่ตัวละครที่ติดลุกกินอยู่นะครับอีก 40% นะครับพูดง่ายๆถ้าเกิดติดลุกกินอยู่กิมจอได้ทั้ง ability ทีมปาร์ตี้และก็ ability ตีลุกกินนะครับอย่างละ 40% ไปเลยเนาะแล้วก็เมื่อกิมจอนะครับทำศัตรูติดสถานะปกติเนี่ยกิมจอจะได้ในเรื่องของ Boost SP ทันที 80% อันนี้ถือว่าดีมากๆนะยกระดับให้ค่า SP ของกิมจอพุ่งสูงปี๊ดเลยนะครับเรามาดูในส่วนของคัมภีร์ที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับแน่นอนสาย skill ถ้าเกิดคุณจะเอาแรงๆเลยเนี่ยขึ้นต้นด้วย SP ตามด้วย FCS นะครับช่องที่ 3 เป็น ATK แล้วก็ปิดท้ายที่ SP 3 ดาวที่ช่องที่ 6 นะครับคุณจะได้ความแรงที่แรงที่สุดนะครับและก็ในส่วนของเครื่องประดับแล้วก็ลิงก์ที่ผมแนะนำนะครับเหมือนเดิมเลยสำหรับสาย skill นะครับเน้นในเรื่องของพลังกดดันวิญญาณเข้าไปนะครับเอาเป็นพลังกดดันวิญญาณความแรง skill เข้าไปนะแล้วณที่นี้ผมจะใส่ในเรื่องของการตีมุดดินตัวละครด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะเจอ monster ที่มันมุดดินอยู่นะครับยังไงก็แล้วแต่ใส่ในเรื่องของออฟลองเนี่ยเป็นเพิ่มพลังกดดันวิญญาณให้ใกล้เคียง 30% ให้ได้มากที่สุดนะครับและในส่วนของลิงก์ที่ผมแนะนำนะครับผมจะใช้เป็นในเรื่องของลิงก์ลด cooldown skill เป็นหลักนะครับแล้วก็ใส่ mix ไปกับลด cooldown ที่ได้ในเรื่องของความแรงต่างๆเข้าไปด้วยนะคุณจะได้2เด้งเลยก็คือลด cooldown skill ให้การออก skill ต่อเนื่องแล้วก็ความแรง skill เข้ามาช่วยด้วยนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของ ability ติดตั้งโบนัสน้ำหอมที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับก่อนที่ผมจะไปพูดถึงการแนะนำเนี่ยอันนี้ขอย้อนกลับมานิดนึงนะที่ผมทำ ability แค่ 10 ไม่ใช่เพราะว่ากิมจอมันอ่อนหรือมันกากแต่อย่างใดนะครับแต่ที่ผมทำแค่ 10 เพราะว่าของผมมันใกล้จะหมดแล้วทุกคนเดี๋ยวอนาคตผมจะไปปั้นเพิ่มขึ้นนะเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงฟาร์ม drop เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมทำแค่ 10 ไม่ใช่ว่าเป็นตัวตัดสินว่าตัวมันไม่น่าทำนะครับตัวละครตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ดีมากๆในการฟาร์มต้องบอกก่อนนะครับส่วน ability โบนัสน้ำหอมที่ผมแนะนำเนี่ยผมจะแนะนำทั้งหมดนะครับหลักๆ4 ability ด้วยกันก็คือในเรื่องของเลือดเต็มค่าปกติทั้งหมดเพิ่มขึ้น 25% นะครับลดค่าป้องกันก็คือคุณกดทำให้ตายแล้วก็ลดเกราะศัตรูนั่นแหละนะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการบวกค่า SP ต่างๆเข้าไปนะหรือจะเป็นการตีติดสถานพิติลูกกินแรงขึ้นก็ได้แต่ในกรณีที่คุณ มี1/5นะครับไม่ได้มี2/5เนาะคุณจะเอา ability เป็นบวก SP โดดๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณเอาเป็นบวก FCS ไปแทนนะครับคุณจะได้ damage โดยภาพรวมที่มันดีกว่ายกเว้นคุณเป็นประเภทคนที่โชคดีจริงๆตีติด crit ทุกดอกนะครับเพราะการที่คุณเอา SP ไปแล้วไม่มีค่า FCS เนี่ยคุณจะตีไม่ติด crit ซะส่วนใหญ่นะครับหรือคุณ1/5คุณจะจัดเป็น FCS แล้วก็บวก SP ไปก็ได้สำหรับคนที่เสี่ยงว่าแบบเลือดเต็มหรือเปล่าไม่เต็มหรือเปล่านะครับยังไงก็แล้วแต่ ability นี้คือ ability ที่ผมแนะนำเพื่อนๆสามารถไปใส่อย่างอื่นแทนได้นะจะใส่เป็นตีมุดดินแดดกงแดดไก่ก็ได้เอาที่มันเหมาะสมกับที่เพื่อนๆจะเอาไปใช้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ gameplay ของกิมจอกันบ้างนะครับว่าจะลื่นไหลขนาดไหนนะครับและอย่างหนึ่งเนี่ยดันที่ผมลงเนี่ย monster มันสีม่วงเราไม่ต้องกลัวเลือดลดเลยถ้าเกิดเราไม่โดน one shot ตายนะครับผมจะเริ่มจากการโจมตีปกติก่อนโจมตี4ครั้งด้วยกันนะครับนี่เห็นปะแล้วถ้าเกิดเราเลือดลดนะเดี๋ยวดูนะเลือดลด ป๊บไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่ากิมจอเนี่ยดูดเลือดง่ายมากถ้าเกิดเจอ monster สีม่วงนะครับเพราะว่าตัวละครของเขาเนี่ย มีสถานะผิดปกติลุกกินนะครับแล้วก็มี ability ทำให้ศัตรูติดง่ายขึ้นดูนะ skill หนึ่งปรับเลือดเพิ่มขึ้นมานะครับในส่วนของ skill หนึ่งเนี่ยจะเป็นการรวบไปข้างหน้าแล้วก็ระเบิดนะดูใหม่นะบึ๊บแล้วก็ระเบิดเห็นไหมครับแล้วเลือดก็เต็มละนะเพราะว่ามี ability ติดลุกกินนะครับเราเลยแทบไม่ต้องกลัว damage เลยถ้าเกิดไม่โดน one shot ตายนะครับมันเป็นสถานะปกติที่ทำให้คุณเล่นง่ายขึ้นเหมือนกันนะสำหรับเจ้าลุกกินนะครับเนี่ยท่านหนึ่งไปรวบปุ๊บระเบิดนะครับแล้วนอกจากนี้เมื่อกิมจอทำอีกฝ่ายติดสถานะปกติตามที่บอกได้ boost HP 80% ด้วยครับในส่วน skill 2รวบ เหมือนกันแล้วก็พุ่งไปข้างหน้า skill ของกิมจอเป็นการรวบทุก skill เลยนะครับ skill 1ก็รวบเนี่ยรวบระเบิดปุ๊บนะครับ skill 3รวบแล้วก็ระเบิดตรงกลางนะครับคุณต้องรอแอนิเมชันการเตะให้มันออกครบก่อนนะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะยกเลิกแล้วถ้ายังไม่เตะเนี่ย damage ออกไม่ครบสำหรับ skill 3กิมจอนะครับ skill กิมจอเนี่ยมัน2จังหวะหมดเลยเนี่ยรวบพุ่งไปนะครับรวบเตะ <laughs> แล้วก็รวบเตะเหมือนกันนะแต่นี้เตะกึ่งกลางนะครับคือทุก gameplay ของ skill กิมจอเนี่ย2จังหวะหมดเลยนะครับแต่ gameplay กิมจอมันกว้างนะครับเล่นง่ายระดับหนึ่งเลยเห็นไหม คือเล็งไปข้างหน้าเนี่ยถ้าคุณจะเล็งข้างหน้านะ skill 1 skill 2เนี่ย ไม่ต้องแบบ เล็งเป็นลายดีๆก็ได้เนี่ยลายกว้างๆก็ได้เพราะ skill ของเขากว้างนะครับ monster อยู่ห่างกันก็ไม่ต้องกลัวขอให้มันอยู่ข้างหน้านะครับเพราะว่ามันโดดเนี่ย skill กิมจอมันออกง่ายนะส่วน skill 3คุณต้องเอาตัวเองเป็นจุดกึ่งกลางหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณไปปล่อยปลายๆเนี่ยมันอาจจะออกได้ไม่ครบโดน damage ไม่ครบนะครับเพราะว่า skill 3จะเน้นตัวเองเป็นจุดกึ่งกลางเนาะ ส่วนถ้าไม่ตายเดี๋ยวเรามาดูกันแอนิเมชันถ้าไม่ตายนะผู้ชายสาย bad <laughs> ขวัญใจสาวๆนะครับนะดิบๆเถื่อนๆหน่อย นี่ เรียบร้อยนะก็เททุกร่างละพี่กิมจอ
満足かよ。
เรามาลงกันต่อกับดันโบนัสเก็บแต้มนะครับดันนี้ monster level 200 แล้วมี super armor แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยกิมจอดันตรงโบนัสเงื่อนไขครบนะครับ damage เลยลดมากนะ <laughs> อันนี้น้ำหอม 10 ก็จริงแต่ว่า damage ลดล้นเลยเพราะว่าได้โบนัสนะครับเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะไม่ถนัดพวก skill 2 จังหวะแบบกิมจอนะเพราะว่ากิมจอมัน cancel ไม่ได้แบบทีเดียวแล้วก็จบแต่ว่าของเขามันจะ 2 จังหวะทุก skill เลยนะครับแต่ถามว่าเล่นยากไหมเอาจริงคือ ต้องบอกแบบนี้ก่อนผมไม่ขัดศรัทธานะมันแล้วแต่คนถนัดจริงๆใครที่ไม่ชอบแนวนี้นะผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณเล่นยังไม่เข้าใจอะไรพวกนี้นะแต่ว่ามันอยู่ที่ความชอบแต่ละคนเลยอันนี้ผมเข้าใจนะครับบางคนอาจจะแบบไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยคนที่ไม่ชอบแบบ skill 2จังหวะนะแต่คนที่แบบโอเคมันก็จะได้อยู่นะมันลื่นไหลระดับหนึ่งนะครับ ถามว่ามันช้ากว่าพวก skill จังหวะเดียวจบไหมมันก็ช้ากว่านั่นแหละนะบางตัวมันแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บจบไปเลยนะแต่กิมจอมันจะ2จังหวะนะครับแต่สำหรับผมมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับแล้วข้อดีของกิมจอเนี่ย skill ค่อนข้างกว้างนะครับมันเล็งง่ายนะในการเล็งโจมตีไปข้างหน้าต่อให้ monster มันกระจายกันแล้วแต่เนี่ยยกตัวอย่างแบบนี้เนาะเนี่ยปุ๊บ คือแบบมันตุ้มไปเลยอ่ะเนี่ยดูดปุ๊บเห็นปะ อาจจะแบบไม่ได้แบบ พุ่งไปไกลๆแบบชาวบ้านชาวช่องแบบบางตัวละครนะแต่ถามว่าการเล็งความกว้างของกิมจอมันค่อนข้างโอเคนะครับมันรวบแล้วก็ตุ้มนะครับ ในภาพรวมสำหรับผมมองว่ามัน gameplay เนี่ยโอเคระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้ gameplay ที่แบบดูดีแบบเวอร์ขนาดนั้นแต่ก็ดูดีระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ ไม่ตาย
ああ、めんどくせえ。ああ、届けもんだ。
โอเค
満足かよ。こんなこととっとと終わらせて帰りてえんだよ。
เป็นยังไงกันบ้างครับกับกิมจอคริสต์มาสปี 2023 นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นตัวละครฟาร์มที่ดีเลยนะครับ ability ของกิมจอเนี่ยประโยชน์ของกิมจอเนี่ยสามารถ drop น้ำหอมได้บวก 10 ด้วยกันสำหรับน้ำหอมเล็กนะครับซึ่งมันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะเยอะสุดในเกมนะตอนนี้เลยนะครับใช้กันหลายๆตี้ในหลายๆคนไปช่วยกันในปาร์ตี้เนี่ยผมบอกเลยว่าแป๊บๆเดียวน้ำหอมคุณพุ่งทะยานสูงมากๆนะครับและนอกจากนี้นะครับกิมจอยังมีความแรงจาก ability ด้วยนะทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยเก่งมากเมื่อตีกับตัวละครสีม่วงนะครับเพราะกิมจอจะทำให้อีกฝ่ายติดสถานะปกติได้ถี่พอติดทีเขาได้อะไรได้ boost HP และตีตัวละครที่ติดลูกกินเนี่ยแรงขึ้นไปอีกนะครับได้ทั้ง ability ตีติดสถานะปกติแรงขึ้น 40% ได้ทั้ง ability ตีติดลูกกินแรงขึ้นอีก 40% นะครับและในส่วนของ gameplay อันนี้ผมบอกก่อนว่ามันขึ้นอยู่กับ รสนิยมของเพื่อนๆเลยแล้วกันส่วนผมถามว่าผมชอบ gameplay กิมจอมากไหมก็ไม่ได้ชอบมากขนาดนั้นแล้วถ้าถามว่ามันเป็น gameplay ที่ดูดีมากขนาดนั้นไหมผมมองว่า ค่อนข้างไปทางที่ดีครับแต่ไม่ได้แย่นะต้องบอกก่อนถ้าเกิดพูดว่าแย่กับดีเนี่ยผมให้ไปทางที่ดีแต่อย่างก็แล้วแต่ในเรื่องของ gameplay มันขึ้นอยู่กับสไตล์ของเพื่อนๆการตัดสินใจของเพื่อนๆเลยว่าเพื่อนๆถูกใจชื่นชอบ gameplay แบบนี้หรือเปล่านะถามผมผมชอบมากไหมผมก็ไม่ได้ชอบมากขนาดนั้นหรอกครับแค่มองว่ามันก็ เล็งง่ายนะ gameplay ของกิมจอมันเล็งง่ายระดับหนึ่งเพราะมันมีความกว้างการใช้ก็ค่อนข้างง่ายนะอาจจะไม่ได้รวดเร็วเหมือนพวก skill ที่มันระเบิดทีเดียวโป้มจบ skill พุ่งแบบกว้างๆแบบทีเดียวจบหรือ skill ที่ปล่อยไปข้างหน้าแบบไกลๆอาจจะไม่ได้สู้แบบนั้นได้นะครับทั้ง3 skill กิมจอมัน2จังหวะหมดก็จริงแต่ผมมองในเรื่องของการผลลัพธ์ในการเคลียร์ monster นะ monster อยู่กระจายวงกว้างมันเคลียร์ได้ดีหรือเปล่าผมมองว่าก็ค่อนข้างดีระดับหนึ่งสำหรับกิมจอนะผมก็เลยให้ gameplay เนี่ยไปในทิศทางค่อนข้างบวกแล้วกันนะค่อนข้างดีนะครับมันไม่ได้เป็น gameplay ที่รู้สึกว่ามันติดขัดนะทั้ง3 skill ผมรู้สึกว่ามันลื่นไหลระดับหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิมจอนะเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ออกแบบมาได้ดีนะทั้งในรูปแบบ ability ต่างๆ ในการช่วยฟาร์มนะครับก็เข้ากับยุคสมัยนั่นแหละตัวละครฟาร์มหลังๆ มันต้องมีความลงความแรงเนาะไม่มีเบิร์นฮิต2ก็ได้ในเรื่อง boost HP ไปนะครับกิมจอก็ได้มานะความแรงจัดจ้านเลยนะครับแล้วก็รูป art ออกแบบมาเท่ด้วยนะสไตล์ bad boy นะครับดิบๆเถื่อนๆหน่อยเนาะ เพื่อนๆชื่นชอบกิมจอกันหรือเปล่านะครับมีกันหรือเปล่าถ้าเกิดมีแล้วใช้แล้วรู้สึกยังไงนะดูคลิปวิดีโอนี้แล้วรู้สึกยังไงนะชื่นชอบยังไงก็ บอกกันได้นะสำหรับกิมจอในเวอร์ชันคริสต์มาสปี 2023 นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องวิดีโอผมด้วยนะครับแล้วตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกเนาะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องผมแบบมีค่าใช้จ่ายนะเป็นรายเดือนก็สามารถมาเป็นสมาชิกช่องผมได้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นนะครับถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ